สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ เป็น episode แรกของการเปิด Channel ทาง YouTube 946 Tourism นะครับ วันนี้ผมโรเจอร์สิริบุญยสุข จะได้มาแนะนำทีมงานของเรา และก็แนะนำ Channel ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ผมขอเริ่มต้นจากทางฝั่งขวาผมก่อนนะฮะ เชิญแนะนำเลยครับ
ค่ะวรรณภาพิริยวัฒน์ค่ะต้นค่ะ
ครับวีรเชษฐ์ลีลานุชแมนครับ
แล้วก็ทางซ้ายผมครับ
นิชาภาโรจนสุนทรเกตค่ะ
ครับผมวันนี้ก็ทีมงานของเราทั้ง 4 ท่านนะฮะ ก็จะ
Founder ค่ะ
อ่า
ก็มีมาเปิดช่องนี้เพื่อเป็นช่องทางในการให้คนในวงการ tourism ของเราได้มี เสนอแนะเข้ามาร่วม
อ่า
ใช้
นอกจากที่เราจะเล่าเรื่องราวที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับไม่ใช่เฉพาะโรงแรมนะฮะเราพูดถึงการท่องเที่ยวหมด สนาม golf spa รถปางช้าง ทุกอย่างหมดเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องพาไปเที่ยวอย่างเดียวอาจจะเป็นเรื่องภายในนะครับที่เป็นประวัติต่างๆนะครับหรือว่าวิธีการทำงานต่างๆที่ประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวเราจะหามาเล่าให้ท่านฟังทั้งหมดเลย
มาพูดคุยในช่องทางนี้นะฮะมีทั้งเรื่อง
นะครับ
Sales and Marketing มีทั้งเรื่อง
อ่า อ่า
ส่วนหน้าและ
ใช่
ส่วนหลัง back of the house ว่าเรามีเงิน
ครับ อ่า
และเรื่องทั้ง F&B Food and Beverage ของวงการโรงแรมทั้งหลาย
อ่า ก็คือทุกอย่างเลยรวมทั้งเราจะทำพวก training ให้ด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นพวก ที่ดูไปแล้วก็อาจเอาไปใช้ในอนาคตได้นะครับผม
ครับ ซึ่งรับรองว่าช่องทางนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับ
คุณเกดมีอะไรเสริมไหม
ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามีเนื้อหาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่
ถูกต้องครับ
คิดว่าทุกคนเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มันคุณต้องเจอตัวถึงจะมีคนเล่าเรื่องแบบนี้คุณฟังได้นะคะ
ครับผมคุณต้นล่ะ
ก็ไม่มีค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ของพี่ๆทุกคนก็คิดว่าทุกคนจะได้รับฟังรับชมเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์ที่ผ่านมา แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
ครับกดไลค์กดแชร์
กด กด Subscribe
กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับอย่าลืมครับ 946 Tourism
Tourism
ขอบคุณมากครับผมครับผมสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ